สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าชมคลิปของกาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ นี่คือ sunset นะคะ ที่หาดในหานจังหวัดภูเก็ตนะคะ ซึ่งตั้งอยู่นะคะที่ตำบลราไวย์นะคะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้แอดการนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาชมพระอาทิตย์ตก เขานะคะ พระอาทิตย์ตกภูเขานะคะ พระอาทิตย์ตกน้ำหรือที่เรียก ชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า sunset ตอนนี้นะคะ ดวงอาทิตย์นะคะกำลังทอแสงนะคะทอแสงตกที่ภูเขานะคะ จะสวยงามนะคะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ในขณะนี้ก็ แอดการพาเพื่อนๆนะคะ รับชมบรรยากาศนะคะ รอบๆโดยรอบนะคะ หาดในหาดจังหวัดภูเก็ตเรานะคะ ตอนนี้ก็ หาดในหาดจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็พาเพื่อนๆมารับชมนะคะ โรงแรม Le Meridien Phuket Yacht Club นะคะ เบื้องหน้านะคะ sunset นะคะ เพื่อนๆเบื้องหน้า sunset ก็กำลังจะรับขอบฟ้านะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังจะรับขอบฟ้า sunset นะคะ วันนี้สวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ sunset นะคะ sunset รับขอบฟ้าบรรยากาศสวยงาม บรรยากาศท้องทะเลหาดในหานอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ วันนี้ หาดในหานนะคะ จะมีผู้คนนะคะ ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าก็ก็หลายๆคนนะคะ บรรยากาศยามเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ ออกมาเดินเล่น บ้างก็ว่ายน้ำนะคะ บ้างก็เล่นกระดานโต้คลื่นนะคะ บ้างก็นะคะ วิ่งไล่จับกันนะคะ เด็กๆก็จะวิ่งไล่จับกัน ตอนนี้เพื่อนๆก็ กำลังชมนะคะ พระอาทิตย์นะคะกำลังทอแสงนะคะ พระอาทิตย์กำลังทอแสงตกลงสู่เบื้องล่างนะคะ ก็สวยงามมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่า เขาเรียกเป็นการย้อนแสงนะคะ อาจจะไม่สวยงามเท่าที่ควรนะคะ แต่ว่าก็จะได้อารมณ์นะคะฟินๆกันทั่วหน้านะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ หากท่านต้องการนะคะ เดินทางมาเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะ หาดในหานนะคะ จะเป็นชายหาดที่สวยงามโดดเด่น เป็นที่ยอมรับนะคะของนักท่องเที่ยวนะคะ ทั่วๆไป ตอนนี้แอดการก็แผนกล้องนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมว่ามีนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะแยะมากมาย ตอนนี้ก็ กำลังนะคะถ่ายคลิปนะ วิดีโอนะคะ ความยาวประมาณสาม นาทีนะคะ ก็ขอบคุณที่ รับชมนะคะ คลิป sunset ของแอดการด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe หรือกดกระดิ่งนะคะให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ มีกำลังใจในการทำงาน ครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชม ตอนนี้นะคะ sunset สวยงามมากมายเลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมี ประโยชน์นะคะ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับท่าน ท่านที่เข้ามาชมคลิปอันนี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กาญจนาเจ็ดแปดเก้า Channel นะคะ ตอนนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ